นัทปิ่นโต Channel
สวัสดีครับ ไหนว่าจะไม่เล่นแล้วใช่ไหมล่ะ ก็เห็นคนเรียกร้องกันมาเยอะนะครับ ก็จะเล่นให้ดูอีกฉากจบหนึ่งละกัน ดูซิว่าอีกแบบหนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ผมจะไปอย่างรวดเร็วคือจะตัดเฉพาะส่วนที่เป็นคำตอบที่แตกต่าง แล้วก็เราก็จะไปดูกันว่าเรื่องราวของ Detention ยังมีอะไรที่ เราไม่รู้อีกหรือเปล่านะครับ อาจจะมีอีกแง่มุมหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเราไปติดตามกันดูนะครับ วันนี้จะเป็นอย่างไร นี่ทำเพื่อสนองนี้ทุกคนเลยนะ เพราะตอนแรกผมว่าจะไม่เล่นแล้วนะครับอาเว่ยครับ อาเว่ยกลับมาที่โรงเรียนแห่งนี้ มายืนมองเก้าอี้ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็ชัดเจนเลยว่า เขารู้อยู่แล้วแหละว่าอาเล่ยผูกคอตายไปนะครับ ก็มายืนมองตรงที่ที่เธอจากไปนั่นแหละ พอมาดูเสร็จแล้วก็ เดินจากไปเงียบๆนะครับ เพื่อไปเยี่ยมชมโรงเรียนต่อ เราก็จะโฟกัสเฉพาะคำถามเท่านั้นนะครับคำถามแรกเกิดขึ้นที่นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ถึงแม้เราจะสูญเสียชีวิตไป แต่ความผิดของเราก็ยังคงอยู่นะครับ ฉันคือเธอ แต่เธอยังไม่ใช่ฉันซะทีเดียวนะครับ อันนี้คือเราต้องพยายามตอบให้ถูกเพื่อ ให้เจ้าเงาดำเนี่ยบอกว่าฉันคือเธอเหมือนกัน คือต้องยอมรับซึ่งกันและกันนะครับ เราต้องยอมรับความผิดที่เราทำ แล้วเธอก็ยอมรับตัวเราที่เราเป็นในปัจจุบันนะครับ เอาล่ะ ความทรงจำก็เหมือนกับภาพสะท้อน ความเป็นจริงในจิตวิญญาณของเธอ ในโลกที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความทรมาน ฟางเล่ยชิน เธอกลัวอะไรมากที่สุด ผมจะตอบเหมือนเดิมนะครับ ผมว่าผมตอบถูกแล้วเนี้ย การที่เธอเชื่อว่าเราเกิดมามีอิสระทั้งหมดนั้น กระหายที่จะเดินในเส้นทางของตัวเอง กลัวที่จะสูญเสียความเป็นตัวเอง ใช่ เธอคือฉัน ผมว่านี้เราตอบถูกครับ ตอบยังไงก็ได้ ให้วิญญาณตัวเนี้ยพูดออกมาเหมือนกันว่าเธอคือฉัน เราเป็นคนคนเดียวกัน นั่นแหละถึงจะ จบสวยนะครับ นอกนั้นจบไม่สวยถ้าตอบไม่ตรง คำถามที่2น่าจะเกิดขึ้นตรงนี้หรือเปล่านะครับ ตอนที่สมัครเข้าเรียนที่นี่ ตอนนั้นเราเต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน ตั้งใจเรียนทุกอย่าง ตั้งใจทำทุกอย่าง ทุกคนให้ความสนใจหมด จนกระทั่งเรื่องราวที่บ้านเนี่ยแย่ลงเรื่อยๆนะครับ ก็เลยทุกอย่างก็เลยเปลี่ยนไป เอาล่ะ เพราะฉะนั้นเธอเลือกที่จะ ถ้าตอบตามความเป็นจริงเนี่ย เราเลือกที่จะอะไรวะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราตอบอันที่3นะครับ ซึ่ง ตอนนั้นเราก็ไม่ได้ยอมรับความจริงซะทีเดียว เราจริงๆเราหนีมากกว่านะ คือเราก็อยากจะหนีไปให้ไกลไงใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเราตอบข้อ1ดูไหมครับ น่าจะใช่ หรือเปล่า นี่ไง โลกนี้มันไม่มีอะไรที่เป็นไปตามที่เราต้องการหรอกนะ แต่มันก็มักจะมีที่ที่เราหลบซ่อนได้เสมอ เธอคือฉัน ตอบถูกครับ คิดเหมือนกัน แต่ข้อ1อะถูกแล้วครับ คือเราเลือกที่จะหนี อยากจะหนีไปให้ไกลแสนไกล ข้อ 2 มันแค่แบบปิดตาข้างเดียวแล้วใช้ชีวิตต่อไปซึ่งมันก็ไม่ใช่ มาย้อนดูอดีตเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคำถามที่ 3 ว่า จะเป็นอย่างไร ใน part นี้ผมขอแก้คำแปลนิดหน่อย ผมเข้าใจผิดไปนิดนึงนะครับ ผมคิดว่าหลังจากจบเนื้อเรื่องอ่ะผมพอจะเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่อาเว่ยพูดถึงหมายถึงอะไรนะครับ ตรงนี้ ที่บอกว่า อาจารย์เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย แล้วเขาออกจากคุกมา 15 ปีออกมาทีนึงเจอคนรักทั้งหมดหายไปเนี่ย คนรักที่ว่าน่าจะเป็นอาเล่ยนะครับ แล้ว My Love One and Teacher คือคนละคนกันนะครับ My Love One น่าจะเป็นอาเล่ยและ Teacher ก็คือคุณครูหยิน ทั้งคู่เสียชีวิตแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้อยู่แล้ว เพราะว่าดูจากท่าทีอาเว่ยก็น่าจะมีใจให้อาเล่ยมาตั้งแต่ตอนที่เจอกันครั้งแรกๆแล้ว ก็เลย นะฮะยังคงผูกพัน แล้วก็กลับมาหากลับมาเยี่ยมที่โรงเรียนนะครับ ประมาณนี้ แล้วพออาเล่ยมารู้ความจริงว่ามีผู้ชายคนหนึ่งรักเขาอยู่นะครับ ก็คงจะเศร้าน่าดูเลยนะ ถ้าเป็นเรื่องจริงอะเนาะ เหมือนเพิ่งมารู้ที่หลังว่า อาเว่ยก็ชอบเรารักเราคิดถึงเรา แต่เขากลับไปชอบอาจารย์เลยมีใจให้อาจารย์นะครับ การได้มารู้ความจริงทีหลังมันช่างเจ็บปวดนะ และแถมไปทำให้อาเว่ยต้องไปติดคุก 15 ปีด้วยคงจะทำให้คนที่รักเรา ต้องตกระกำลำบาก ไปด้วยเนี่ยนะครับ เจ็บน่าดูนะครับ เอาล่ะ เรามาถึงตึกนี้ละคำถามที่ 3 จะอยู่ที่นี่ครับ เอาละครับ ตรงนี้จะเป็นคำถามที่ 3 ครับ พูดถึงความเชื่อที่เขามีเรื่องเกี่ยวกับโชคชะตานะครับ คนเราสามารถกำหนดโชคชะตาตัวเองได้ และการที่เธอเลือกที่จะทำตามเขาเนี่ย เธอคิดอะไรอยู่กันแน่ ผมก็คิดเหมือนกัน อันนี้เราน่าจะตอบถูกอยู่แล้วนะครับ คือ take hold of your destiny เชื่อในโชคชะตาของตัวเอง นี่ครับ ใช่ไหม You are me ถูกมา 3 ข้อแล้วนะครับ เรากำหนดโชคชะตาตัวเอง แล้วเราก็เลือกที่จะทำร้ายทุกคนนะครับ ทุกครั้งที่กลับมาดูเรื่องนี้ยังไงก็จะมีบาดแผล หลงเหลืออยู่เสมอ เราไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้แล้วนะครับ เจ็บปวดทุกครั้งที่คิดถึงเรื่องนี้คือเรื่องที่เราเอาความจริงมาบอก กับทหารนั่นเอง และคำถามที่ 4 ก็เกิดขึ้นหลังจากบทสนทนานี้ครับ การที่เธอคิดว่ามีใครสักคนเนี่ยให้ยึดเหนี่ยวเนี่ย มันทำให้เธอหลุดจากความกลัวได้ใช่ไหม ยังไงซะสักวันหนึ่ง เขาก็ต้องจากไปอยู่ดี ตอนนี้เธอเสียทุกอย่างที่สามารถพึ่งพาได้แล้ว เธอจะทำอย่างไร อันนี้ครั้งที่แล้วผมตอบว่าอะไรวะ ก็ต้องยอมรับใช่ไหม ต้องยอมรับครับ หรือเปล่าวะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่ข้อนี้ผมจำได้ว่าตอบข้อ 2 นะครับ เพราะว่าถ้าตอบข้อ 2 เธอก็จะบอกว่า you are me เหมือนกัน ลองตอบข้อ 2 อีกสักทีหนึ่งนะครับ เพราะถ้าตอบผิดมันจะเป็นจุดๆๆเว้ย มันจะไม่พูดอะไรเลย แต่อันเนี้ยน่าจะตอบถูกอยู่แล้ว นี่แหละ you are me เราเป็นคนคนเดียวกันครับ น่าจะถูกแล้วครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับขึ้นไปบนดาดฟ้าทีนี้เดี๋ยวจะได้รู้กันว่า <laughs> มันจะจบเหมือนเดิมหรือเปล่านะการที่เราตอบแบบนี้ทั้งหมดอะ ตามอาเว่ยขึ้นไปบนดาดฟ้า อาเว่ยก็หลังจากที่ได้เยี่ยมชมโรงเรียนทั้งหมดก็มาดูดบุหรี่ คนเดียวเหงาๆแบบนี้นะครับ ปื้อ ได้เห็นหน้าแล้วอะหน้าอาเว่ยครับ ทีนี้แหละ จะเป็นอย่างไรครับ อ้าวลงบันไดมา นี่ไงเปลี่ยนแล้ว Yellow Paper Plane ปกติจะต้องเจอเงาของเราอีกตัวหนึ่งนะครับอะไรอ่ะ คือ Paper Plane หรือว่าเครื่องบินกระดาษเนี่ยในเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่อาเล่ยใช้เขียนระบายความรู้สึกแล้วก็โยนทิ้งไปนะครับแล้วปรากฏว่าอาจารย์ชางเป็นคนไปเจอก็เลย เรียกเธอมาพบอะไรอย่างเงี้ยเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ทำให้เขาทั้งสองคนได้พบกันนะครับแล้วอันนี้เป็นกระดาษเหมือนกันจากเจ้ากวางขาวน้อย กลายมาเป็นดอกแดฟโฟดิลสีขาวแดฟโฟดิลคือชื่อดอกไม้เลยนะครับแปลตรงตัวเลยโชคชะตาทำให้เราต้องแยกจากกัน ถ้างั้นขอให้เราได้พบเจอกันอีกครั้งในชาติหน้าละกัน สู่อิสรภาพของพวกเรานะครับอาจจะเป็นจดหมายลาตายก่อนที่จะผูกคอหรือเปล่านะครับเพราะว่า เธอก็เขียนเหมือนระบายความรู้สึกทั้งหมดแล้วก็โยนทิ้งไป เป็นไปได้ครับแล้วลงไปอีกชั้นหนึ่งจะเจอกับ ประตูครับ เปลี่ยนแล้วแน่นอนนี่คืออีกฉากจบแน่นอนแล้วครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ใช่ครับ การมาเป็นห้องใต้ดิน เปิดประตู ช้างหมิงหุย คุณคือผู้ต้องสงสัยเกี่ยวกับการเผยแพร่ความเชื่อคอมมิวนิสต์ แถมมีโทษเกี่ยวกับการพกหนังสือต้องห้าม แล้วก็จัดการชุมนุม ที่ไม่เหมาะสม ตอนนี้ศาลได้รวบรวมหลักฐานไปทั้งหมดแล้ว คุณถูกจับ ในข้อหากบฏ อย่าต่อต้าน อย่าฝืนความตายยังไงก็โดนประหาร นี่คือ ห้องของอาจารย์ชางนะครับแล้วเรามายืนอยู่ข้างหลัง จุดๆๆครับเงียบ ดูเหมือนว่าคราวนี้คงจะยากแล้วล่ะที่เราจะหลบหนีไปได้ ไม่เป็นไร เอาหัวของฉันไปเลย ฉันจะได้ไปพบเจอกับพี่น้องของฉัน ในยมโลก เฮ้ย ทำไมกันนะ ทำไมมนุษย์เราถึงไม่สามารถเกิดมาแล้วมีชีวิตอย่างอิสระได้ ลองคิดแบบกว้างๆสิ ทำไมเราจะพูดความคิดของเราออกมาไม่ได้อะโดยปราศจากความกลัว มีสิทธิเสรีภาพในความเชื่อต่างๆการที่ฉันได้อยู่กับเธอน่ะมันมีความสุขมากๆเลยนะ แต่ฉันก็ทำอะไรไม่ได้ ทำได้แค่คิด คิดว่าเราจะได้อยู่ด้วยกันในชีวิตที่แสนสงบสุขนะครับแต่ตอนสุดท้าย มันก็เป็นแค่ความฝันโง่ๆเท่านั้น นี่หันมามองอาเล่ยเหรอ พวกเรามันบริสุทธิ์เกินไป โลกคงยังไม่พร้อมสำหรับเราสองคน แล้วก็ จบลงไปเงียบๆอย่างนี้ครับเพลงมาอย่างเศร้าอ่ะ จริงๆแปลว่าอาจารย์ช้างก็รักอาเล่ยนะครับ แต่ก็
白水仙染上一河鲜血，
มันเป็นไปไม่ได้อ่ะ ดอกแดฟโฟดิล
只能如铁锈般凋零。
เหี่ยวเฉาไปข้างๆแม่น้ำ ถูกพัดพาไปกับ โคลนตมนะครับ เน่าเปื่อยหายไป นี่เป็นเสียงเหมือนแบบเสียงธรรมชาติ ดังขึ้นมาแทนครับ นี่เป็นช่วงปัจจุบันแล้วล่ะ น่าจะเป็นสะพานทางเชื่อมแม่น้ำนะครับตรงนี้ ใช่ไหม กดอะไรได้ไหม อ๋อ เราได้บังคับเป็นอาเว่ยเลยครับ ตอนนี้ ในวัย15 ปีผ่านไปของเขาครับโห เอาว่า ยังไงวะเนี่ย น่าจะมีอะไรให้ได้เห็นได้สำรวจกันอีกครับ อันนี้เป็นป้อมยามที่เคยเจอกับเลยตอนหนีฝนมา ประตูเหล็กนะครับถูกปิดเอาไว้ทุกอย่างก็ควรจะถูกรื้อถอนหมดแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเจ้านี้ก็ยังอยู่เนาะ แล้วแบบมีป้ายเหลืองคาดห้ามเข้าอะไรนะครับ อะไรอ่ะ นี่มันคุณยายคนนั้นนี่ ใครวะ เมื่อกี้บอกว่า เธอติดอยู่ระหว่างสวรรค์กับนรกนะครับ วนเวียนอยู่อย่างนั้นไม่มีที่สิ้นสุด ช่างน่าเศร้าเหลือเกินน่าเวทนาเหลือเกินนะครับ คุณป้า คุยไม่ได้อะแปลว่า นี่เป็นป้าที่มีชีวิตจริงๆนะครับ ไม่ใช่อาเล่ยแน่นอนอาเล่ยตายแล้วถ้าเป็นอาจารย์ก็ อาจารย์หยินก็ไม่น่าใช่ป่ะ เป็นใครวะเนี่ย เฮ้ยตามไปได้ป่ะ ด้วยความอยากรู้ครับ คุณป้าหายไปแล้วอ่ะ คุณป้าอาจจะเป็นคนที่มองเห็นวิญญาณ ก็ได้นะครับ คือตอนที่อาเล่ยกลายเป็นผีแล้วตายไปเจอตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นโลกแห่งความจริงทับซ้อนกันอยู่ แล้วคุณป้าเห็นวิญญาณก็เลยแนะนำหรือเปล่าแต่ผมว่าไม่น่าใช่อาจารย์หยินหรอกอาจารย์หยิน น่าจะเสียชีวิตไปแล้วครับ เพราะหลุมศพไร้ชื่อที่ว่าผมว่าเป็นหลุมศพของอาเล่ยมากกว่านะครับ ผูกคอตายก็เลยถูกฝังอยู่บนภูเขา บนหลุมศพที่ไม่มีชื่อนะครับ เราเดินย้อนกลับขึ้นมาฮะถึงทางเข้าโรงเรียนแล้ว อันนี้น่าจะเป็นห้องประชุม มีโน้ตครับ เหมือนจะให้เราอ่าน Amnesty Certificate ครับ Amnesty Certificate นะครับ ก็คือใบนิรโทษกรรมครับ เขาบอกว่าอาเว่ยชุงทิง ได้รับการนิรโทษกรรมแล้ว เพราะว่ากฎอัยการศึกถูกประกาศยกเลิกนั่นเองครับ ฉันคิดว่าฉันจะต้องนอนตายในคุกซะแล้ว ไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้วันที่ฉันได้ออกมาใช้ชีวิตหลังจากผ่านกฎอัยการศึกไปนะครับ ผู้คนบอกว่าฉันน่ะเป็นเหยื่อทางการเมือง สิ่งที่ฉันทำ ถูกเขียนป่าวประกาศออกไป แต่ว่า วัยรุ่นของฉันน่ะมันก็ได้ผ่านมานานแล้ว สิ่งที่มันสูญเสียไปแล้วก็ไม่มีทางหวนกลับมา คือชีวิตวัยรุ่นที่หายไปต้องไปอยู่ในคุกแทนนะครับ จดหมายจากทางบ้านครับ Yellow Letter ลูกของพ่อชงทิง ถึงแม้ว่าพ่อเนี่ยจะมีอาการป่วยและอาจจะต้องตายไปในสักวันหนึ่งอะนะ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังทำให้พ่อโศกเศร้าภายในหัวใจอยู่ดี อาการป่วยของแม่ของแกเนี่ยมันยิ่งแย่ลงเรื่อยๆแล้วแล้วไม่มีทางรักษาได้ ฉันแค่หวังว่าแม่ของแกเนี่ยจะตายไปโดยไม่มีความวิตกกังวล ไม่มีความเจ็บปวดใดๆทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าร่างกายของคนเราเนี่ยจะถูกขังไว้ได้นะ แต่จิตใจของแกเนี่ยมันสามารถไปที่ไหนก็ได้ที่มันต้องการ พ่อแค่หวังว่าลูกเนี่ยจะสามารถทำจิตใจให้สงบได้ในช่วงเวลาแบบนี้ รักษาตัวนะ พ่อของแกเจียซินนะครับ แจ้งข่าวให้ทราบว่าแม่เนี่ย แม่ป่วย นะครับ จริงๆพ่อเองก็น่าจะป่วยด้วยเหมือนกัน แต่ว่าแม่เนี่ยน่าจะเสียชีวิตก่อนเพราะว่าไม่มีทางรักษาได้ แล้วก็ แค่บอกว่าตัวของลูกถึงแม้ลูกจะถูกขังน่ะแต่อยากให้จิตใจของลูกเนี่ยมีความสุขนะครับ นี่ก็เป็นจดหมายจากทางบ้าน คือเราได้รับรู้เรื่องราวของอาเว่ยในส่วนนี้นะครับ ในฉากจบของอาเว่ยนะฮะ ถึงอย่างนั้นแล้วแม่ก็ได้จากเราไป พ่อเองก็รับไม่ค่อยได้ ก็เลยต้องหยุดงานจาก คลินิกของเขา พ่อน่าจะเป็นหมอหรือเปล่าครับคำพูดที่พ่อเขียนมาช่างดูสุขุมเยือกเย็น ดูอบอุ่น จดหมายนี้ช่วยทำให้ฉันผ่านพ้นวันที่มืดมิดมาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นคำสั่งศาลแล้ว ซึ่งเราเคยอ่านไปแล้ว ไม่เหมือนกันครับ อันนี้คือหน้าแรกคือบอกว่าชางหมิงหุยถูกตัดสินโทษ พร้อมกับอาเว่ยแล้วก็นักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งชางหมิงหุยถูกสั่งให้ประหารชีวิต แล้วก็ เนี่ยครับมีความผิดในฐานนู่นนี่นั่นอาเว่ยถูกสั่งให้ติดคุก 15 ปี แต่มีอีกหน้าหนึ่งบอกว่า 15 ปีของชีวิตฉันถูกพรากไปเพียงเพราะกระดาษไม่กี่แผ่นนะครับ ฉันยังจำมันได้ดีเลยล่ะ วันที่ทหารมาเคาะบ้าน แล้วก็แบกฉันออกไปต่อหน้าแม่ของฉัน ฉันไม่รู้เลยว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันได้เจอหน้าของเธอนะครับ น่าจะเป็นเจอหน้าของแม่นะครับ เนี่ยมันมีโน้ตต่อมาทุกครั้งเลย อันนี้เป็นเรื่องของ ของครูหยินใช่ไหมซึ่งบอกไปแล้วว่าอยากจะกลับบ้านเกิดนะครับกลับมาถูกฝังที่บ้านเกิดแล้วมีอีกหน้านึง หลังจากที่ฉันถูกปล่อยมาจากคุกฉันก็ไม่ได้ติดต่อครูหยินอีกเลยตอนแรกฉันไม่อยากจะเชื่อด้วยซ้ำแต่พอฉันมาได้ยินว่าเธอเสียชีวิตต่างประเทศนะครับด้วยโรคมะเร็งปอดมันเป็นโรคเดียวที่เกิดขึ้นกับแม่ของฉันเลยฉันไม่เชื่อจนกระทั่งได้เห็นเถ้ากระดูกของเธอด้วยตาของฉันเองนะครับฉันถึงได้รู้ว่าฉันสูญเสียส่วนที่สำคัญที่สุดของหัวใจของฉันไปตลอดกาล นี่เป็นรูปของอาเว่ยนะครับถืออัฐิกระดูกของครูหยินนั่นเองครับแปลว่าครูหยินตายแล้วแน่นอนครับ คือโน้ตส่วนแรกเราจะได้เห็นตอนที่อาเล่ย ไปเจอแต่มันมีโน้ตส่วนหลังที่เขียนต่อเป็นคำตอบของอาเว่ยเขียนตอบจดหมายนี้นะครับ นี่ก็เหมือนกันโน้ตฉบับนี้ที่พูดถึงว่าอาจารย์และก็คนรักได้ตายจากไปแล้วนะครับ ทำให้ฉันต้องอยู่คนเดียวอย่างโดดเดี่ยวตลอดไป แต่ด้านหลังเขียนว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าเมื่อก่อนนั้นฉันรู้สึกยังไงแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เหลือก็คือความเจ็บปวดและความเศร้าเท่านั้นนะครับ ที่ยังคงอยู่กับเขา ตลอดมา โอ้นี่คือแบบเคลียร์ให้กระจ่างทุกอย่างเลยครับว่าอาเว่ยรู้สึกยังไงกับแต่ละเรื่อง เหตุการณ์จริงๆเป็นยังไงนะครับ อาเว่ยก็เลยกลับมาเยี่ยมโรงเรียนแห่งนี้เพื่อ รำลึกถึงความหลังคือเข้าใจอารมณ์ว่าคนที่ติดคุก15ปี โดยที่ไม่ผิดอะไรเลยแล้วออกมาทุกอย่างในชีวิตหายไปหมดแล้วครับ มันก็มีแค่ความทรงจำเดียวที่เหลือคือ ที่โรงเรียนก่อนที่เขาจะต้องติดคุกอะครับมันก็เลยต้องกลับมาย้อนดูตรงนี้ อันนี้เป็นห้องประชุมครับห้องที่อาเล่ยผูกคอตาย เราไม่สามารถจะเดินขึ้นไปได้นะครับ อ้าวแล้วขึ้นเป็นภาพจบเลยครับมี end credit ขึ้นมา แต่เรายังเดินต่อได้นะ เป็นฉากจบอีกแบบหนึ่งซึ่งผมว่าคลายข้อสงสัยแล้วก็ได้เห็นมุมมองความรู้สึกด้านของอาเว่ยนะครับ จบแบบที่ผมจบไปก่อนหน้านี้เป็นความรู้สึกของอาเล่ย ความรู้สึกอันมืดมนของเธอ มาดูว่าชีวิตของอาเว่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เขาก็เดินไปอันนี้ผมบังคับนะผมคนกดเดินไปเรื่อยๆนะครับ เอาจริงๆผมว่าแบบนี้แม่งเศร้ากว่าคือแบบ มันต้องใช้ชีวิตต่อไปในขณะที่คนหนึ่งแบบ ได้เลือกที่จะจบชีวิตตัวเองลงไปแล้วอะครับแต่เขาก็ต้องจมอยู่กับความทุกข์นั้นตลอดไปเหมือนกัน อันนี้ต้องใช้ชีวิตต่อ ทางขวาเนี่ยเป็น ไม่น่าจะมีอะไรละทางขวา ผมน่าจะเดินไปทางซ้ายดูครับ จะให้เราไปสำรวจอะไรบางอย่างนะครับ สภาพโรงเรียนตอนนี้ก็คือ รกร้าง ทรุดโทรม แต่เพลงมันแบบสงบแล้วก็ อบอุ่นนะฮะ คืออินกับอาเว่ยเหมือนกันรู้สึกสงสารอาเว่ยครับที่มาเดินเหงาๆคนเดียวแบบนี้อ่ะ เพื่อนๆอาจารย์คนที่รักจากไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าเราจะ ห้องนี้ครับน่าจะเข้าได้ครับ นี่ห้องเรียนของอาเว่ยครับ ห้องที่พบกันครั้งแรก แล้วตรงนี้เหมือนจะมีเก้าอี้โต๊ะ ของเราเลยอ่ะทำไมเหลือโต๊ะตัวเดียว กดนั่งได้ครับ เขานั่งลงเงียบๆนะครับ โอ้ย แล้ววิญญาณอาเลยก็มานั่งข้างๆครับคือ ได้รับรู้ความรู้สึกที่แท้จริงแล้วอ่ะของอาเว่ยอาเว่ยยังคงรักและคิดถึงอาเล่ยตลอดเวลานะครับก็กลับมานั่งที่นี่ กลับมาหา แล้วก็ เศร้าอยู่แบบนั้นนะครับ ผมว่าจบแบบนี้แม่งเศร้ากว่าแบบแรกอีก สงสารน่ะสงสารทุกคนเลย เอาละครับนี่ก็เป็น ฉากจบ แบบสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับคนที่ขอมาผมก็เล่นให้ดูแล้วนะครับยังไงก็ ไม่มีอะไรคาใจใช่ไหมนะฮะยังไงรอติดตามแล้วกันว่าเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรวันนี้ผม ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเราเคลียร์ทุกอย่างแล้วนะครับโอเคไหมเอ่ยพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้นัทปิ่นโตขอลาไปก่อนครับขอขอบคุณที่ติดตาม Detention และทำให้เกิดคลิปนี้ขึ้นมานะครับเซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับพอมันจบแล้วมันมีแบบ ภาพวาดเกิดขึ้นมาในฉากเมนูด้วยครับก็มีความทรงจำของนักเรียนเขียนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีนะครับ แค่นี้แหละที่จะบอกนะกลัวพลาดอยากให้เก็บทุกเม็ดนะครับผมบ๊ายบายครับ โอ้ ไม่เอา นี่คือวิ่งแล้วเหรอนั่นแหละนั่นแหละทางออก ไม่ไปไหนแล้ววะ
Where did she go?
ขยับไม่ได้